สวัสดีค่ะ นางเอกไทยโกอินเตอร์ โดนเล่นหนังฮอลลีวูดเตรียมปังอีกคน ญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ก้าวขึ้นเป็นนางเอกฮอลลีวูดอย่างเต็มตัวด้วยภาพยนตร์ Home Sweet Home Rebirth ที่สร้างจากเกมออนไลน์ยอดนิยมของไทย ในเรื่องนี้เธอได้ร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังอย่างมิเคเล มอเรเน จากภาพยนตร์ สามร้อยหกสิบห้า Day รวมถึงวิลเลียม โมสลี และอเล็กซานเดอร์ ลี อดีตสมาชิกบอยแบนด์ยูคิด ซึ่งทำให้แฟนๆ ตั้งตารอคอยการแสดงของเธอในเวทีใหญ่ของฮอลลีวูดมากยิ่งขึ้น ญาญ่าดูเหมือนจะเปิดใจรับบทใหม่ๆ และข้ามความกลัวของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชม การเล่นบทบาทที่ท้าทายแบบนี้น่าจะช่วยให้เธอเติบโตในอาชีพนักแสดงมากขึ้นด้วย แถมยังทำให้ได้แสดงออกในแนวที่แตกต่างไปจากเดิมด้วย เรื่องความกลัวที่เคยมีมาก่อนก็เป็นเรื่องธรรมดาของนักแสดงค่ะ การลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนถือเป็นความกล้าหาญที่น่ายกย่อง นอกจากนี้เธอยังยิ้มรับเตรียมเป็นนางเอกฮอลลีวูดคนล่าสุดของวงการบันเทิงด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ